วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้นะพี่นะสำหรับวันนี้ครับเรามีรายการนะฮะรายการจองของหลวงพ่อโสธรนะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะมีมาแบ่งปันนะครับนะเป็นองค์ลอยนะพี่นะครับเป็นพระพุทธรูปองค์ลอยนะครับนะไม่ได้เป็นรายการลุ้นโชคนะครับ แต่เป็นรายการจองนะครับ เป็นรายการจองครับได้มาไม่มากพี่ได้มาไม่มากครับ มีเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็ ชุบทองนะครับ แล้วก็ชุบเงินนะครับนี่ฮะผมบอกเลยว่า แล้วก็สังวสัตว์นะพี่นะครับผมบอกเลยมีแบ่งปันนะครับ มีมาเยอะอยู่นะครับมีพอประมาณที่ไม่เยอะมากนะครับ ก็มี รมดำมา6องค์นะครับ แล้วก็ เป็นนึงพี่นะเดี๋ยวผมดูรายการพี่อ๋อมีชุบเงินนะครับมา6องค์นะพี่นะครับ แล้วก็ชุบทองประมาณ6องค์ แล้วก็ 3K นะครับ 3K มา4นะครับ แล้วก็ รมดำนี่มีประมาณ8องค์นะครับ ก็ วันนี้จะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะถ้าชอบถูกใจรายการไหนก็ทักมาได้นะครับนะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับนะอย่าง ละ2องค์แล้วกันนะครับ ผมมาเปิดอย่างละ 2-3 องค์แล้วกันนะครับนะถ้าหากพี่ชอบถูกใจนะครับ หรือพี่ชอบองค์ที่ผมเปิดแล้ว หรือพี่ชอบองค์ที่อยู่ในซีนเดิม ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะพี่นะครับนะ เปิดนี่ลุ้นรมดำนะครับนะผมจะแจ้งราคานี่ครับเปิดได้แจ้งราคาด้วยนะพี่นะขึ้นอยู่กับที่เปิดได้นะครับ และอยู่ซีนเดิมด้วยนะครับนะราคา แบ่งปันพี่เป็นรายการจองนะพี่นะราคาจองจากวัดก็มาแรงแล้วพี่นะครับ ผมอนุญาตแกะนะพี่นะฮะ รายการนี้นะครับนะเฮ้ยผมขอเปิดแต่รมดำมาก่อนดีกว่า ผมขอเปิดแต่รมดำมาก่อนนะนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดรายการแรกกันเลยพี่นะเป็นรายการล่างจากล่างไปบนนะครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำขุดเงานะครับนะ ผมว่าผมจะเปิดให้หมดเลยพี่นะฮะดีไหม เปิดให้หมดเลยดีไหมพี่นะครับนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงไปหนึ่งนะพี่นะฮะเดี๋ยวเริ่มมันนี้อ่ะอะไรเงี้ย นะฮะ เปิดสี่ดีกว่าเปิดอย่างละสี่ดีกว่าพี่เปิดอย่างละสี่ดีกว่านะ โอเคนะพี่นะสักครู่นะพี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียงไปหนึ่งนะพี่นะ เปิดสักอย่างละสี่นะฮะอย่างละสี่อย่างละสามแล้วเปิดไปพี่นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้หมดเลยพี่นะครับ นะฮะผมชอบเปิดด้วยนะครับเปิดด้วยเอาไปพี่ลุยนะครับลุยพี่นะครับนะแต่ถ้าใครชอบซีนเดิมนะพี่ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับชอบซีนเดิมก็ทักกันเข้ามาได้พี่ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาลุยเลยพี่ทานนะครับมาลุยรายการที่1ครับรายการแรกกันเลยครับนะฮะรายการแรกเป็นเนื้อรมดำครับนะเนื้อรมดำขุดเงาพี่เป็นรายการที่สวยมากนะครับสวยจริงๆครับนะรายการนี้นะครับนะขอเป็นปันที่450 บาทนะครับขอเป็นปันซีนเดิมนะฮะที่450 บาทนะครับย้ำว่าซีนเดิม450 บาทนะครับนะส่วนเปิดนี่ครับเดี๋ยวมาดูราคาอีกทีครับนะอยู่ที่ตัวเลขด้วยนะครับ ซีนเดิมผมมีนะครับยังมีอยู่นะฮะ มาแกะกันเลยพี่ชายนะครับแกะกันเลยครับองค์ที่หนึ่งพี่แค่กล่องก็สวยครับกล่องนี้ครับเป็น นิยมเลยครับเนี่ย โอ้โหพี่ดูกล่องเป็นลิ้นชักนะครับเป็นรายการจองพี่โอ้โห คือสวยจริงนะพี่นะ สวยจริงพี่ เป็นลมดำขัดเงาพี่นะฮะ โอ้โหเลข code number 56พี่เลข code number 56พี่นะฮะรายการนี้พี่ รายการนี้ครับผมขอแบ่งปันพี่น้อง400บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่400บาทนะครับนะรายการนี้นะฮะเหลือลมดำพี่นะฮะรายการที่1นะครับเลข code number 56นะครับ400บาทจัดส่งฟรีนะครับนะแต่ถ้าใครจะลุ้นเลขเองนะครับนะผมขอ450บาทนะครับพี่ชายนะครับขอแพงกว่านิดหนึ่งนะครับนะ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันต่อการที่2ครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายรายการที่2นะครับรายการที่2เปิดออกมาพี่ชายนะฮะ นะครับรายการแรก400บาทนะครับนะ400บาทไปสามารถลดได้นะพี่นะครับเป็นราคาจองจากวัดก็200-300นะพี่นะครับไหนจะค่าส่งค่าวิ่งไม่เอาอีกพี่นะครับ นะครับผมอนุญาตแกะเป็นนึงนะพี่นะ นี่ครับแกะออกมาต่อพี่นะฮะรายการนี้เป็นการลมดำ ขุดเงานะครับโอ้โห รายการนี้สวยๆนะพี่จ๋านะครับนะถ้าคนเอาไปลุ้นเองนะครับ450 บาทพี่แต่ถ้าแกะแล้วมาลุ้นเลขกันพร้อมๆกันนะครับผมคิดเพียงแค่ คิดตามเลขออกมานะครับ เลขค้นเบอร์78พี่ชายนะครับ78ผมขออนุญาตแกะนะครับนะเพื่ออยากให้พี่น้อง ได้รับชมความสวยกันแบบจริงๆนะพี่นะฮะ นะผมก็อยากแกะให้ดูนะครับนี่พี่โอ้ พี่ดูความสวยนะครับของรุ่นนี้นะฮะ นี่พี่ โอ้โหพี่ดูความคมนะ นี่ฮะ เป็นอาการขัดเงานะพี่ เลขค้นเบอร์78นะพี่โอ้โหสวยจริงๆนะครับ พี่นะ400 บาท พระแท้ของปู่พี่หาที่ไหนได้ครับตอนนี้หาได้รีบเก็บนะครับเก็บได้รีบเก็บนะครับพี่ชายนะครับรายการนี้400 บาทนะครับมาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการที่3นะครับ ตอนแรกผมกักแกะอย่างองค์พี่แต่บางครั้งนะฮะ อยากให้พี่น้องได้ดูเลขได้ดูองค์อะไรให้มันแบบชัดเจนพี่ นะครับนะ มาดูกันต่อพี่ชายครับรายการนี้ครับรายการที่3ครับ รายการที่3เปิดออกมาครับพี่ชายนะครับนะแต่ให้ผมจะฉีกซีนให้ดูองค์เนื้อนะครับนะและที่เหลือก็เดี๋ยวผมจะอาจจะไม่แกะหมดทุกองค์นะครับนะ นี่ครับโอ้โหรายการนี้เลข code number ใหม่เลข3พี่โอ้โห โอ้ย3นะครับนะเลข3นะครับนะ ผมขอนะฮะปิดนะฮะโอ้โหพี่ ผมขอปิดที่600บาทนะครับรายการนี้ผมขอ600บาทนะครับ ถ้าไม่มีผมขอจะเก็บไว้นะฮะนี่ฮะเพราะเลขสวยพี่นะครับตอนนี้แรงมากรุ่นนี้มีคนทักหาพี่นะฮะผมอยากจะให้ดูมากเลยพี่ผมอยากจะให้ดูมากเลยนะครับว่ามีคนทักมาหาผมจริงไหมนะฮะ นี่ผมแกะดูนะฮะ คือมีคนทักมาหาผมเลยบอกว่าผมแกะไปหมดแล้ว นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวผมแคปให้ดูเป็นอย่างนี้นะ ก็ ทักมาเยอะมากพี่ทักมาเยอะมากหลายคนนะฮะ นี่พี่ นี่ทักมาหาผมเนี่ยส่วนทอนการจองมีไหมครับผมบอกแกะเล่นหมดแล้วพี่ เนี่ยฮะ คนขอมาเยอะมากพี่นะฮะขอมาเยอะจริงๆนะครับก็ บางครั้งก็คนสนิทกับพี่ก็ไม่บางครั้งผมเป็นอันนี้เป็นคนไม่ใช่แบบลูกค้าเรานะพี่ก็คือเป็นแบบคนที่เป็นอยากเอาไปขายต่อนะฮะ จริงๆพี่นะครับก็ผมก็ไม่อยากมาแบ่งพี่น้องเราอะพี่นะเพราะอยากแบ่งจริงๆนะครับนะอยากแบ่งจริงนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวผมแคปไปดูนี่มีคนนึงครับนี่ก็มือใหญ่เหมือนกันครับทักมาขอเหมือนกันพี่นะครับ เดี๋ยวผมแคปให้ดูพี่ นี่ฮะ นี่พี่ นี่ก็อีกคนนึงพี่ องค์เล็กนี่แบ่งขายไหมหลวงพ่อโสธรผมบอกไม่มีเลยพี่ตอนนี้ยอดกลางเต็มหมดแล้ว <laughs> ไม่ที่วัดผมลืมบอกพี่เลยที่วัดก็มีแล้วพี่นะที่วัดก็มีแล้วพี่นะพูดจริงครับนะนี่ฮะมาดูกันต่อพี่รายการที่4นะฮะองค์ที่4ล้มดำเหมือนเดิมพี่นะครับ ล้มดำจะเปิด4องค์แล้วก็มี เงินกระทองผมเปิดอย่างละ3นะครับแล้วก็ เป็นเนื้ออะไรเอ่ยเป็นพี่ อ๋อก็เป็นเนื้อเงินนะผมเปิด3เปิด4ชุบเงินเนี่ยชุบทองเปิด3 3กษัตริย์เปิด3นี่ฮะองค์ที่4นะพี่นะฮะองค์ที่4โอ้ เมื่อกี้เลข3ก็เทพอ่ะพี่เลข3เทพอ่ะเลข3คือเทพอ่ะพี่ความสวยอ่ะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์90นะพี่จ๋านะครับรายการนี้400บาทนะครับรายการนี้400บาทนะพี่โอ้โห ท่วมๆกันไปพี่ท่วมๆกันไปนะครับนะรายการที่400บาทนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายการรายการต่อไปครับรายการนี้นะครับเป็นรายการ5รายการที่5ของรุ่นนะครับแต่เป็นรายการ 3K นะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นการ 3K นะครับนี่ 3K นะครับจะมีราคานิดนึงนะพี่นะเป็นรายการจองด้วยนะฮะ 3K ผมจะเปิด ซีนเดิมอยู่ที่650นะครับแต่ถ้าแกะแล้วอยู่ที่600นะครับ ราคาจองวัดมา400แล้วพี่ผมขอค่าส่ง แล้วก็บวกกำไรนิดเดียวบวกกำไรนิดเดียวจริงนะครับพี่ นี่ฮะ โอ้โหเปิดออกมาพี่โคตรสวย นะฮะผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่ฮะ โอ้โห เลขค้นเบอร์225นะพี่นะครับ โอ้โหสวยจริงพี่นะครับสวยจริง นี่ฮะ นะหลวงพ่อโสธรพี่นะครับนะของหลวงปู่มหาศิลาพี่นะครับรายการที่5พี่600 บาทนะครับ600 บาทนะครับเรามาแกะกันต่อพี่ชายครับองค์ที่6นะครับ เป็นรายการจองนะพี่ไม่ใช่รายการลุ้นนะครับนะ มีสร้างน้อยแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับนี่ฮะ มีคนมาขอผมเยอะมากพี่แต่ก็อยากเก็บไว้ให้เราพี่นะ อยากให้เก็บพี่น้องเก็บนะครับคนละองค์สององค์นะพี่นะครับ นี่ครับรายการที่เลขค้นเบอร์280พี่นะฮะเลขค้นเบอร์280นะครับนี่ สวยๆคมๆทุกองค์พี่นะครับนะ นี่ครับสวยเลยพี่นะพระแท้พี่นะฮะ สบายใจได้นะครับดูสบายใจได้นะครับมาต่อพี่นะฮะองค์ที่7นะครับนะองค์7มาอยู่ที่สามกษัตริย์นะครับนะสามกษัตริย์อีกหนึ่งองค์นะ สามกษัตริย์นะฮะสามกษัตริย์เปิดรุ่นเอง650พี่ชายนะครับนะฮะ นี่ฮะ นะครับพี่นะครับองค์นี้นะ นี่ อันนี้องค์ที่7นะครับพี่นะฮะ600 บาทนะครับพี่ชายองค์ที่7 600 บาทนะครับ 3K พี่นะครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่8นะครับรายการที่8จะมาเป็น รายการชุบทองพ่นทรายครับชุบทองพ่นทรายขัดเงาพี่นะครับรายการที่8นะครับนะรายการนี้จะเปิดแบ่งปันพี่น้องอยู่ที่500 บาทพี่นะครับซีลเดิม550นะครับซีลเดิมผมขอ550นะพี่นะครับนะไม่มีลดไม่ได้นะพี่นะลดไม่ได้จริงๆนะครับแต่ถ้าซีลเดิมมาผมลดได้ ซีลเดิมคู่ซีลเดิมยกคู่ผมลดให้ได้นะครับเอาแค่นี้แล้วกันนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหองค์นี้สวยจริงพี่ นะชุบทองมันโอ้โหเลขโค้ดเบอร์77เลขโค้ดเบอร์77นะครับนะราคาต้องขึ้นนะฮะราคาผมขอที่ จากที่ผมเปิดนะครับนะเปิด500นะครับผมขอขึ้นไปที่77นี่ผมขอที่600 บาทนะครับ77ผมขอที่600 บาทนะครับในรายการที่8นะครับ มาดูกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่9ครับ รายการที่9มาเปิดกันพี่ชายนะครับรายการที่9เปิดมาครับ รายการที่9มาลุ้นเลขโค้ดกันพี่ชาย โอ้โห เมื่อกี้77นี้ซ้ำ3พี่เอาละ <laughs> 7เสร็จซ้ำ3พี่องค์ละ600นะครับ ผมของี้องค์ละ600นะครับจาก500เป็น600นะครับนะใครปิดได้ปิดมาพี่77ซ้ำ3เลยทีนี้อันนี้ขอ99แล้วกันนะฮะ มาลุ้นกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่10นะฮะ รายการที่10ครับเป็นเนื้อชุบทองเหมือนเดิมพี่นะฮะเปิดอย่างละ3องค์นะฮะรายการที่10 99ไหมพี่เมื่อกี้ทำ377อันนี้99หรือเปล่าพี่ <laughs> โอ้ มือดีมากวันนี้ครับมือดีมากนะครับมาเปิดกันต่อครับนะรายการนี้นะครับองค์ที่10เลขโค้ดเบอร์34โอ้โหผมนึก99ถ้า99มานี่ฮาพี่นะฮะโอ้โหพี่นะ500บาทพี่ชายนะครับ500บาทนะครับมาปิดกันได้นะครับ500บาทนะพี่ชายนะฮะมาดูต่อพี่ชายครับเป็นรายการ ชุบเงินนะครับรายการนี้เป็นรายการชุบเงินนะครับนะชุบเงินครับราคาเท่ากับชุบทองพี่นะครับ550บาทซีนเดิมนะครับซีนเดิม550บาทครับนะครับมาถึงก็เปิดกันเลยพี่นะฮะอย่ามัวรีเรานะมาเปิดชมความสวยกันโอ้โห ความสวยไม่แพ้เลยครับความสวยไม่แพ้กันเลยครับนี่ครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะพี่เฮ้ย เลขโค้ด168นะพี่จ๋า โอ้โห เอาละ500บาท นะฮะลินเดิม550บาทซีนนี้ผมขอนะพี่นะ ผมขอเลยพี่168นี้ไม่ได้หาง่ายนะครับเลขรวยทางเดียวนะครับเป็นเลขที่นิยมที่สุดนะครับผมขอ 1,200 บาท ขอคนที่ปิดได้ขอคนที่รักเลขนี้จริงๆพี่นะครับผมขอ 1,200 บาท แถมพระให้อีกหนึ่งองค์นะผมมีแถมให้อีกหนึ่งองค์นะฮะผมมีเหรียญแถมให้อีกหนึ่งองค์นะครับขอ 1,200 บาทนะครับใครปิดได้ปิดมาพี่ชายนะครับรายการนี้นะครับต้องขออนุญาตเอาไปลงโชว์ในกลุ่มหน่อยนะฮะ โอ้โหพี่สุดจริงๆสุดจริงๆนะครับรายการนี้พี่ท่วม ท่วมเลยพี่นะครับนะมาลุยกันต่อพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่การไปพี่รายการที่12พี่โอ้โห ช่องเราแบบบอกเลยพี่สุดจริงช่องเราบอกเลยสุดจริงพี่นะครับวัดไม่มีกักเลขนะพี่ เลขสวยออกหมดนะครับนะโอ้โหพี่ของจริงเหรอพี่ ของจริงเหรอพี่เราเนี่ยพี่นะฮะ โอ้โห มาดูกันต่อพี่ชายนะองค์ที่12พี่มาดูเลขโค้ดกันพี่ พบ120โอ้โห รายการนี้500บาทนะพี่ชาย500บาทครับมาดูกันต่อพี่ชายครับรายการจะไปครับรายการที่13ครับ รายการที่13มาเปิดกันพี่ ปึ๊บโอ้โห รายการที่13พี่โอ้โห เลขคนเบอร์140นะครับเลขคนเบอร์140มีด้านหลังสวยๆครับขุดเงาพี่นะฮะขุดเงาสวยๆเลยนะครับรายการนี้พี่รายการที่13นะพี่นะครับ500บาทนะครับมาลุยกันต่อไปกันต่อครับพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่ไม่ใช่14รายการที่14นะครับ นี่ครับ รายการที่14ครับเรามาเปิดกันพี่ชายนะครับ รายการที่14ครับเปิดกันไปปั๊บโอ้โห เด้งเด้งมาเลยพี่เด้งเด้งมาเลยพี่จ๋านะครับรายการที่14ครับโอ้โห สวยๆครับการที่14กับการสุดท้ายพี่นะฮะถ้าพี่สนใจเนี่ยซีนเดิมนะซีนเดิมทักมาได้เลยนะครับเพิ่มอีกแค่50 บาทนะครับซีนเดิมย้ำก่อนนะพี่นะทองแดงนี่ครับนะซีนเดิมมี450นะครับ3K ซีนเดิม650ชุบทอง550ชุบเงิน550พี่นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับตอนนี้ยังไม่มาจะมากับเนื้อทองคำนะครับนะมีพี่ๆจองเนื้อทองคำไปด้วยนะครับแล้วก็เนื้อเงินกำลังมากับเนื้อทองคำนะครับเนื้อเงินผมเหลือ1องค์นะครับนะจัดสร้างเพียงแค่19องค์นะครับย้ำว่าจัดสร้างเพียงแค่19องค์ในโลกนะครับเนื้อเงินผมเหลือยอดอยู่แค่1องค์นะพี่รายการนี้ต้องโอนเงินเลยนะครับแล้วก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับนั้นเดี๋ยววัดจัดส่งมาให้นะครับผมขอ 3,000 บาทนะครับผมขอแค่ 3,000 บาทนะครับรายการนี้ต้องมาแย่งมานะครับต้องมาแย่งมานะครับนะจะสร้างแค่19องค์ในโลกนะครับ19องค์ในโลกนะครับพี่เนื้อเงินนะครับนะฮะเดี๋ยวยังไม่มานะพี่แต่องค์นี้ครับองค์ท้ายพี่เลขคนเบอร์4145เลขคนเบอร์145พี่นะฮะรายการนี้จบที่500 บาทนะครับสำหรับ EP นี้ครับก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับนะ14รายการพี่นะครับแล้วก็มีซีนเดิมนะครับนะใครสนใจรีบทักกันเข้ามาได้รายการนี้พี่ๆรู้กันอยู่นะครับว่าหายากมากนะครับหายากมากนะครับนะเพราะผมไม่สนจองพี่นะครับเลยได้ยอดมานะครับก็ไปเบียดมาให้นะครับอยากให้พี่น้องได้เล่นกันนะพี่เนาะอยากให้พี่น้องได้เล่นกันนะครับนะยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะครับขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับที่เข้ามาอุดหนุนมาช่วยน้องกันนะครับ น้องจะหาพระที่สวยมาให้พี่ที่เล่นกันนะครับราคาแบ่งปันนะครับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่พี่ขอบคุณมากๆครับ